กับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูอีกแล้วกับรายการทำไปเพื่อ EP ที่ 58 ครับผม ตบมือสิครับรออะไรล่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเราจะไป2ล้าน sub พร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาสุ่มในเซิร์ฟเวียดนามแล้วก็เซิร์ฟอินโดนะครับต้องบอกเลยว่า2เซิร์ฟนี้เนี่ยมีไอเทมเข้ามาใหม่หรือว่าตู้สุ่มใหม่นะครับต้องบอกเลยว่าโคตรเท่มันจะเท่ขนาดไหนและจะเสียเพชรไปเท่าไหร่แล้วไปดูกันเลยฟิว
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ วันนี้สงสัยอาจจะเกลือ มีความรู้สึกว่ามันแบบรู้สึกแปลกๆอ่ะ เกี่ยวไหมมันรู้สึกแบบล้าๆมันอาจจะเกลือก็ได้เริ่มกันเลยบ่ล่ะชุดมันมีอยู่2ชุดใช่ไหม สรุปแล้วมี ice wall ถูกป่ะคือมึง spoil มาแล้วว่ามึงมี ice wall แน่ๆถูกไหม เนี่ยคือมี ice wall มาแน่อ่ะโอเคหนึ่งละไอตัวนี้อ่ะ มึงเอามาขายไหมถ้าเปิดตัวเนี่ยผมว่าเอาท่าสองท่านี้มาขายเป็นท่าเปิดตัวนี่คือก็ได้ตังค์อยู่นะ ผมว่าถ้าเขาเอามาขายอ่ะมันก็ได้ตังค์อยู่นะคือมันก็เท่อยู่นะเว้ยแต่ว่าชุดมันอาจจะประหลาดหน่อยคือสุ่มไปไม่ได้ใส่หรอกเชื่อผมดิ แต่ถ้าเปิดตัวมาเนี่ยสวยนะ ถ้าเปิดตัวมาสวยนะ สวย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 มาเริ่มกันเลยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนมันแลกเท่าไหร่นะ105 109โทเค็นทั้ง2ชุดนะครับ ชุดละ109โทเค็นมาเริ่มกันเลยแต่เอฟเฟกต์มึงนี่ออกบ่อยเหลือเกินว่ะเฮ้ย ไป โอ้โห ได้เท่าไหร่วะเนี่ย16อุ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าก็ประมาณ 2,000 น่ะมันก็ถ้าเฉลี่ยนะถ้าได้ประมาณนี้ก็ประมาณ 2,000 เพชรแหละได้นะครับ โอ้โห ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โทเค็นล้วนเลยว่ะเฮ้ย ยากยากอยู่ยากอยู่ อ้าวได้ปีกขาวแต่กูมีแล้วไอ้หนุ่ม เอาอีกแล้วมันมีโอกาสได้ปะไอเนี่ย20เนี่ยหรือเขาใส่มาเฉยๆวะ <laughs> มันมีทุกคนคิดว่ามันมีโอกาสออกไหมครับ20เนี่ยหรือ10ก็ได้อะทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนมาใส่มาเฉยๆอะ โอ้โหเอาได้ล่มอ่ะโอเค แป๊บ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 ออกยากกว่า ได้มา1ชุดละ ได้มา1ชุดละเหมือนที่ผมบอก 2,000 เพชรจริงด้วยนะครับเพราะว่าเราเริ่มอยู่ที่ 6,600 ถูกไหม ไป จะไม่มีสีทองหลุดมาสักอันเลยเหรอวะทุกคน ฮะ เฮ้ย10ว่ะเฮ้ย10ว่ะเอาว่ะเอาว่ะ144เฮ้ย147แล้ว โอ้โห โคตรเกลือ เอ้ยมาว่ะมา8มา2อุ้ยเยอะเยอะนี่เยอะนี่เยอะอยู่ โอ้สีทองไม่ออกเลยว่ะทุกคนสงสัยน่าจะได้แลกเองแล้วล่ะ218ด้วยสีม่วงมา วุบ อ้าว เวรกรรมสีม่วงแม่งได้เป็นกล่องศพ แล้วก็อีกประมาณ4ครั้ง 1 2 3 4ครบแล้วนี่หว่า สรุปแล้วหมดไปเท่าไหร่วะทุกคน 3,600 เพชรปะใช่ไหม 3,600 เพชรไหม อ่ะมา1
What the fuck was that?
มึงก็เข้าใจค้างเนาะ มึงค้างอะไรตอนนี้ครับเนี่ยถามจริงมึงค้างอะไรเนี่ยตั้งนานมึงก็ไม่ค้างเนาะมึงมาค้างตอนนี้ อ่ะเมื่อกี้เราเปิดไปแล้วถูกไหมเมื่อกี้เราเปิดไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวแลกอีกชุดหนึ่งก็คือชุดนี้ เพิ่ม สุดยอดไปเลยโอ้โห โคตรน้ำอ่ะ อลังการดีว่ะชอบ กูชอบตรงมึงอลังการนี่แหละ แต่ชุดมึงไม่สวยเลยนะมึงรู้ตัวหรือเปล่า อ่ะเปิดมาหนึ่งชุด ไม่เท่เลยมึงดูดิมันไม่เท่เลยอ่ะ ไม่รู้มันอาจจะเท่ก็ได้นะมันอาจจะเท่แหละแต่สำหรับผมเฉยๆอ่ะ อาจจะเท่อาจจะเท่สำหรับบางคนครับแต่ไม่ใช่เราไป เปิดต่อดูชุดนี้ดิ ก็ ว่าพอๆกันกับชุดเมื่อกี้แหละ อ่ะมาครับผมสำหรับกิจกรรมต่อไป มึงจะเอาให้หมดเพชรจริงๆเหรอเนี่ยฮะนี่เราก็มีแล้วนะมีแล้ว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 มี ต้องเรียกว่ามีหมดแล้วป่ะเหมือนเรามีหมดแล้วอ่ะงั้นเราซื้อเป็นบัตรอันนี้ไว้แล้วกันนะแล้วก็ซื้อชุดมาด้วยอ่ะ500เพชรซื้อมาครับผม500เพชรป่ะวะ ไม่รู้ซื้อไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะ1,000เพชรนี่หว่าไม่ใช่500เพชรนี่หว่าอ่ะซื้อไปละ อ่ะผมจะเอามาเปิดชุดตัวนี้ด้วย ชุดเรามีเท่าไหร่แล้วตอนนี้โอ้เกือบครบแล้วนี่หว่าอันนี้ต้องหมุนเอาใช่ปะ ขวา พอดีเป๊ะ โอเคเหลือชุดเดียว แม่ง ID แบบของเยอะอย่างกับเซิร์ฟหลักเลยกูตอนเนี้ย กูรู้ว่าเซิร์ฟหลักไปแล้วอ่ะโอ้โหบึมบัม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 อ่ะป้าเราไปดูกันที่เซิร์ฟอินโดกันต่อดีกว่า เรามากันต่อในเซิร์ฟอินโดครับทุกคนต่อ สำหรับคาตานะ ใครว่าสวยบ้าง สำหรับผมมองว่า <laughs> ผมมองว่ามันประหลาดอยู่นะมันก็เฉยๆอ่ะมา รับก่อน ฟรีฟรีอ้าวฟรีอย่างนี้ก็ต้องอันนี้ฟรีด้วยดิอย่างงี้มาครับผม โอ้โหเซิร์ฟอินโดผมยังไม่เคยได้สักชุดเลยเหรอ จัดมา ขอสีชมพูแล้วกันนะ เลขมันเป็นสีมงคล ไม่ได้ใกล้เคียงเลยไม่ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่กูอยากได้เลยนะ อ่ะมา มันเป็นดาบของพระยาพิชัยครับดาบนี้นะครับผมถึงแม้ว่าจะหักไปแล้วแต่ก็ยังเหลือวิญญาณของดาบอยู่ <laughs> ไอ้คนทำดาบนี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนนะมันอาจจะคิดมาแล้วมั้งใช่ไหมทุกคนเขาอาจจะคิดมาแล้วก็ได้นะใครจะไปรู้ถูกป่ะเอามาครับผมลุยเลย39ดาว ออกเลยไหมล่ะ อ้าวมึงสุ่มได้แค่ทีละ5 ครั้งเนี่ยนะโอ้โหเมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ย แลกเท่าไหร่อ๋อแลก30โอเคแลก30แล้วมีตัวนี้ด้วยโอเคอ่ะแลก30นะแลกแค่30อย่าบอกแล้วว่าได้แล้วอ่ะ อ๋อยังแหมออกโทเค็นไอวีนเอ้ย30โทเค็นเนี่ย โอ้โหได้อะไรมาวะน่าระเบิด ได้แล้ว ระเบิดอีกแล้ว เฮ้ยจะได้ซ้ำไม่ได้นะ ระเบิดชัวร์ โอ้โหโทเค็นวะนึกว่าจะเป็นระเบิด ได้ไหมรอบเนี้ย อ่ะโอเคเฮ้ยมีเบิ้ลว่ะดาบหรือเปล่า โทเค็นเบิ้ลเว้ยเฮ้ยดีดีดี30ใช่ไหมใช้30นะทุกคนจำไว้ด้วย ได้ระเบิดอีกแล้ว แล้วมึงเนี่ย มันมีอะไรบ้างวะ อ๋อมีอยู่3อย่างไงอ๋อนี่ไงเราได้ครบละ3อย่างแล้วขาดกางเกงอันนึงยังขาดกางเกงอยู่อันนึงครับเฮ้ยแล้วมี100เพชรด้วยนะ ไม่ธรรมดาจริงๆว่ะ โอเค ไอ้ระเบิดนี้ได้ทุกกล่องจริงเว้ย เฮ้ยมาแล้วเริ่มเกลือละเอ้ยเริ่มเกลือแล้วว่ะเริ่มเกลือแล้วว่ะ เริ่มเกลือแล้วว่ะ กางเกง โอเค ทีนี้แหละ อ่ะโทเค็นไปอุ้ย16แล้ว เฮ้ยหมดน้อยนะหมดน้อยอยู่นะไปครับ จ้าไป ออกเถอะ โอ้โหโทเค็น มาแล้วระเบิดแว่น ออกยากเหลือเกินว่ะเฮ้ย พับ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  มันเป็นสีอะไรนะมันเป็นสีทองใช่ป่ะ ได้ ไม่ทอง แล้วได้โทเค็นมาแล้วได้โทเค็นอีกเฮ้ยสวยสวย เฮ้ยจะได้แล้วจะได้แล้ว23แล้ว โทเค็นสวย โอ้โหยากละเริ่มยากว่ะเริ่มยากว่ะแพบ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  โอ้โห25ละ เดี๋ยว27แล้วนี่ว่ะ28 29ไหมจะ29ไหม29 29เอ้ย29เอาว่ะเอ้ยเดี๋ยวได้แล้วได้แล้วทุกคน33ได้ไปแล้วได้ไปแล้วได้ไปแล้วแลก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  Spirit Unbroken โอ้โห ดาบมึงมาอยู่ตรงนี้แล้วมึงแบบแสงมึงกลืนไปเลยเนาะ เหมือนดาบมึงหักจริงๆเลยอะแต่ดาบมันก็หักจริงนี่หว่าเดี๋ยวลองถือดิมับเขาให้ เยอะ ยี่มันสวยตรงไหนวะมันสวยตรงไหนครับเนี่ยมีใครบอกผมได้หรือเปล่าว่ามันสวยตรงไหนอะมันสวยตรงไหนวะเนี่ย ให้ทุกคนช่วยบอกผมดีดิมันสวยปะกูรู้สึกมันเฉยมากเลยอะ เข้าไปตัวพีตายดิเข้าไม่ได้ด้วยโอ้โหเลเวลไม่ถึงได้โซน11ได้ไหม11ได้ไหม11ก็ไม่น่าได้วะเลเวลเอ้ยเลือกแล้วว่ะเอ้ยได้ว่ะได้ไหมเนี่ยโอ้ยเลเวลไม่ถึง กูทำอะไรได้บ้างเนี่ยอ่ะธรรมดาก็ได้กูขอไปเดินเดินขอแบบขอไปเดินหน่อยแล้วกันนะนิดนึงนิดนึงเออเหมือนยังตีดาบไม่เสร็จอะว่าไม่ใช่ใกล้ๆเคียงครับ จริง ประหลาดชิบหาย มันไม่เท่อ่ะทุกคนเอาจริงมันไม่เท่เว้ยเออโหเสียว่าเสียเลยคลิปนี้เสียเลย ไม่สวยเลยอ่ะ กูทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ยกูสุ่มทำไมเนี่ย นะทุกคนผมสุ่มทำไมดีกว่า กูไม่สวยเลยอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ดาบบลูทูธว่ะ เฮ้ย เออดาบยังกำจริงจะกำจริงทุกคนผมพูดเลยกำจริงทุกคนเราพูดพร้อมกันเลยครับดาบกำ ไม่มีความสวยเลยอ่ะจริงไม่มีความสวยเลยอ่ะดาบธรรมดายังเท่กว่าเลยครับ เจ็บปวดไอ้เหี้ยเจ็บปวดสุดๆเจ็บปวดสุดๆพูดอย่างงี้ นี่เป็นไง โอ้โห ไม่รู้จะรีวิวยังไงดีวะดาบบลูทูธวะ แบบดาบหักนะแต่กูฟันถึงอะไรเงี้ยมาขอลองหน่อยแล้วกันนะ ขอลองให้กูได้ฟันหน่อยแล้วกันนะดูดิ มันไม่สวยอ่ะ มาแล้วมามึงจะไปไหนมึงจะไปไหนโดม เก่งกับบอทนี่แหละกูน่ะเก่งกับบอทเอาว่ะเอาว่ะฟันโดนหัวนะครับดาบบลูทูธ ไปไหนไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนวิ่งกระโดดมาฟับไม่โดนวะ ฟิวแฟบไม่โดนอีกมึงเก่งเหรอนี่มึงเก่งมึงหลบเหรอเนี่ย ได้มึงคิดว่ามึงหลบมึงคิดว่ามึงหลบเหรอมึงหลบเหรอโอ้โห ไม่เท่ว่ะ ไหนลองสิลองสิมา ล่าสุดคือแบบฟันบอดแล้วอะ ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งจริงไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง ผมบอกเลยนะผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฉยๆอะผมบอกแล้วขนาดมันยังยิงไม่โดนผมอะคิดว่าไงอะ ทุกคนคิดว่าผมต้องตึงขนาดไหนอะ อุ้ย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 เฉียดนิดเดียวเฉียดนิดเดียวเฉียดนิดเดียวแน่มีเลี้ยวมีเลี้ยวซะด้วยผมต้องวิ่งนะ อ่านเกมออกอะเนี่ยฮะ ฟัด ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงผมบอกแล้วขนาดบอทยังยิงไม่โดนอะคิดว่าไงอะใครบอกว่าบอทเก่งวะทุกคนเถียงขาดใจเลยนะ มาดิครับมาดิครับ ฮ่าฮ่า สนุกเขาแหละเฮ้ยเอาหน่อยนะขอฝากขออีกตัวนึงเฮ้ย มึงหลบวะเนี่ยมึงหลบวะเนี่ย มาถึงแล้วฟัด ไม่โดนหัวได้ยังไงวะ เฮ้ยโอ้โหจบแล้วกูดาบกากครับดาบกากฟันยังไม่โดนหัวเลยครับ ดาบกากจริงทุกคนขนาดฟันยังไม่โดนหัวเลย เดี๋ยวนี้คือบอทมันไก่แล้วเหรอไหนบอกว่าบอทเก่งไง เห็นมีเราบอกว่าบอทเก่งไม่ใช่เหรอทำไมบอทแบบเซิร์ฟนี้มันกากจังวะ ไม่เห็นเหมือนเซิร์ฟไทยเลย มาแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะแซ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 งแล้วตอนนี้แซงแล้วครับตอนนี้แซงแล้วตอนนี้แซงแล้วเราวิ่งแล้วตอนนี้สรุปใครวิ่งหนีใครวะเนี่ย เฮ้ยไอ้ดม นี่เป็นไง โอ้โห พอละจบการรีวิวแค่นี้แหละชิบหาย ดาบโคตรไก่เลยไม่ไหวว่ะไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงอะดาบเนี้ยไม่ไหวจริงเฉยๆอะไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะได้เลยดีกว่า แต่คือพอมันมาอยู่ในรายการทำไปเพื่อมันก็เลยต้องสุ่มอะนะ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่ชุกรู